สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องวี Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะแม่วีก็จะให้มาดูมะละกอนะคะซึ่งมะละกอต้นนี้นะคะจะ มีลูกดกมากเลยนะคะลูก ดกลูกสวยลูกงามแล้วก็ที่สำคัญนะคะต้นไม่สูงนะคะต้นเตี้ยนะคะเหมาะที่เราจะเก็บผลผลิตได้ง่ายนะคะสำหรับวิธีการนะคะที่ทำให้มะละกอต้นเตี้ยแล้วก็ลูกดกแบบนี้นะคะ แม่วีก็มีวิธีนะคะที่จะทำให้มะละกอลูกดกต้นเตี้ยแบบนี้นะคะ และสำหรับวิธีนะคะแม่วีก็ทำแบบนี้นะคะซึ่งมะละกอต้นนี้นะคะจะต้นสูงนะคะแล้วก็ผลผลิตไม่ได้เท่าที่ควรนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะแม่วีก็ทำแบบนี้เลยนะคะเราจะ ตัดนะคะตัดต้นมะละกอที่สูงสูงแล้วก็ผลผลิตไม่ได้เท่าที่ควรนะคะเราก็ตัดแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ นำนะคะถุงพลาสติกนะคะมาหุ้มไว้นะคะแล้วก็มัด ตรงรอยแผลนะคะที่เราตัดไว้นะคะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ และเมื่อเราทำแบบนี้นะคะมะละกอก็จะ ออกตรงนี้นะคะตรง ตานะคะตาของมะละกอนะคะนี่ค่ะค่อยๆออกมาแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งก็จะทำให้มะละกอของเรานะคะต้นเตี้ยนะคะแล้วก็มีผลผลิตที่เยอะนะคะดกด้วยนะคะสำหรับวิธีนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะที่เราจะ ทำให้มะละกอนะคะผลดกต้นเตี้ยนะคะนี่ค่ะ และสำหรับต้นมะละกอบ้านใครนะคะที่ต้นสูงแล้วนะคะ แล้วก็ไม่สะดวกที่จะเก็บเกี่ยวนะคะก็ลองนำนะคะวิธีนี้เลยนะคะไป ทำนะคะทำสาวให้ต้นมะละกอนะคะเพื่อมะละกอของเราก็จะได้ต้นเตี้ยลงนะคะแล้วก็ผลผลิตก็จะได้ดกนะคะเก็บกินได้ง่ายเลยนะคะก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะที่คุณผู้ชมก็ลองนำนะคะวิธีนี้ไปทำได้เลยนะคะ คุณผู้ชมก็ลองนำวิธีนี้นะคะไปทำนะคะ ก็ทำให้มะละกอของเรานะคะ มีผลผลิตที่ดกขึ้นนะคะ นี่เลยค่ะผลที่ได้นะคะ ก็นี่เลยมะละกอของเราผลดกมากนะคะ แล้วก็ ผลผลิตที่ได้ก็สมบูรณ์นะคะ ต้นเตี้ยนะคะ เก็บกินได้ง่ายนะคะ สะดวกสบายนะคะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ